ทางเดินออกจากป่าค่ะ นุชมาเจออีกสองดอกสามดอกค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ตรงนี้ด้วยค่ะ โอ้ย นุชก็ขอบคุณเจ้าป่าเจ้าเขาแล้วเด้อทุกคนที่ให้นุชมาเจอเห็ดเยอะนะคะ นุชก็บอกว่าพอแล้วค่ะ นุชจะออกจากป่าแล้วนะคะ ค่ำแล้ว ตะกร้านุชก็เต็มแล้ว นุชพอแล้วค่ะวันนี้ มาเจออันนี้มันงาม นุชก็ต้องเก็บเนี่ย ปากทางอยู่ตรงนี้แหละค่ะ ขาวอวบเนียนนะคะ ทุกคนจ้า ถ้ามีคนมารับซื้อเห็ดนุช นุชคือจะขายสนุกเลยเนาะ นี่ดู ดูว่า เนียนก็เนียน หมวกเนียน ใต้หมวกเนียน งามมากเลย เห็ดก็ขาว โอ้ โอ้ย เกือบโดนทาก นุชเพิ่งเห็น ดีนะไม่ตัดโดนทาก ไม่อยากทำกรรมทำเวร นี่สวยมากเลย ขอตั้งกล้องเก็บสวยๆ เลยนะเนี่ย โอ้โห ขายาวมาก สงสัยจะได้เห็ดผึ้งหวานเต็มตะกร้าอีกตะกร้าหนึ่งแล้วขอทุกคนเนี่ย ขาวจั๊วะเลย ไม่มีที่ติ ไม่มีหนอนค่ะ โอ้โห ไปค่ะ ตัดขากันค่ะ นุชเก็บไว้สองสามกองแล้วทุกคน กระเพลิน อู้ ทำไมอันนี้ใหญ่แท้ โอ้โห ทุกคน โอ้ย ใหญ่มากค่ะ ใหญ่มาก สวยมากเลยค่ะ ดอกนี้นะ เต็มมือเลยค่ะ คน นุชกำลังจะพาทุกคนไปกลุ่มที่นุชจะไปตัดขากลุ่มที่ 3 ค่ะ แต่ว่าดู นุชมาเจอสองน้อง สวยมากทุกคนดูสิ ดูไซส์เห็ด ตรงนี้ด้วยค่ะนี่ โอ้โห เยอะมากบอกไม่ถูก มิสามารถบรรยายเป็นคำพูดได้ โอ้ย สวยมากเลยค่ะทุกคน ดูเห็ดนุช สวยจริงๆ ค่ะ ดูในตะกร้านะคะ จะเต็มอีกแล้วนะคะ ค่ะ มาค่ะ ตัดขา อันนี้ขาแข็งมากเลย สวยมากค่ะ เห็นไหม ตรงเนี้ยสีเนี่ยจะเป็นสีน้ำตาลแก่ ออกเทาๆ เหมือนขามันอยู่บนโคก แต่ทุกคนมาดูตรงนี้ดิ ตรงนี้สีเขาก็จะออกสีโซดหน่อยนะคะ เนี่ย เพราะว่าตรงนี้เขามีหญ้ามอส มันแล้วแต่ตำแหน่งที่มันเกิดเลยนะ อลังงาน โอ้ย อลังการป่าเห็ด ป่าเห็ดผึ้งหวาน ทุกคนจ๋า วางไว้ก่อนนะ เดี๋ยวมาเก็บตรงนี้ก่อน เยอะมาก ดูว่าเน่าตายก็มีนั่นเฒ่าแล้ว ไม่ต้องไปเอาแล้ว ไว้เป็นเชื้อนะคะ เออ นุชรู้แล้ว ตรงนี้มีป่าเห็ดผึ้งหวาน นุชก็ได้ป่าอีกป่า ป่าใหม่อีกป่าหนึ่งแล้วเด้อค่ะทีนี้ <laughs> ได้ป่าไปเรื่อยๆ ตอนนี้หมานมาก สวยมากค่ะ สองดอก อุ้ย ทุกคนไม่ใช่สองดอกสิ อุ้ย ว้าย ช่วงนี้นุชหมานแต่เห็ดแฟมิลี่เลยค่ะ แฟมิลี่ค่ะทุกคน โอ้โห เป็นกอเลย โอ้ย ยุงกัด ทุกคนเห็นไหม เป็นกอเลยค่ะ สาม สี่ดอกค่ะ ในกอนี่มีสี่ดอก โอ้โห โอ้ย เดี๋ยวต้องเก็บสองมือนะคะ เก็บก่อนค่ะ โอ้โห คน แฟมิลี่ สามดอกติดกันเลยจ้า นุชเพิ่งเคยได้เก็บเห็ดแบบว่านี่ แบบนี้เด้ แบบที่ว่าติดกันแบบเนี้ย นี่ค่ะ โอ้ย วางไว้ก่อนเด้อ เห็ดหลายอีหลี ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปตัดขานะคะ สวยมาก เดี๋ยวค่อยเอาตะกร้ามาใส่แล้วกันเนาะ ตัดขาไปก่อน <laughs> ถ้ามากับเพื่อนนี่ เพื่อนกรี๊ดป่าแตกเลยนี่ เดี๋ยวนุชจะกลับไปลับมีดอีกรอบหนึ่งเด้อทุกคนเอ่ย โอเค ไปต่อค่ะ นู่นค่ะ ล้นแล้วเราก็มีถุง นุชเอาถุงมาสำรองตั้งหลายใบ ตราบใดที่เรายังเจอเห็ด นุชก็ยังไม่ออกจากป่าหรอกค่ะ จะออกตอนแบบว่านุชไม่ไหว เอาออกไม่ไหวจริงๆ แหละ ถ้ามีหนอนนุชก็จะตัดออกเยอะหน่อยเด้อทุกคนที่เห็นตัดออกเยอะน่ะ มีอีก โอ้โห นี่ค่ะ สวยมากเลยค่ะ นี่ค่ะด้วยค่ะ นี่นะคะ แล้วก็นู่นด้วยนะคะ มีแต่ดอกตันๆอ้วนๆเลยค่ะ ตานุชก็มองไปเรื่อยก็เห็นไปเรื่อย อันนี้ตัดออกเยอะหน่อยค่ะ มีหนอน นุชจะไปเอาตะกร้ามาใส่แล้วเด้อ ไม่ไหวจะเคลียร์กับเห็ดป่านี้แล้วสวยมาก ดูไส้ ไส้สวยมากเลยค่ะ ได้อย่างนี้นะคะ ทั้งวันเลยนะวันเนี้ย วันนี้คนดูดูฟินฟินไปเลย ตัดออกเยอะหน่อยนะคะ ได้สวยๆเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่ ดอกนี้สวยมากค่ะ ตัดไปเลยแหละอันนี้ ขาวจั๊วะ แน่นมาก ตอนเก็บมันสนุกทุกคน ตอนที่มันต้องไปล้าง ต้องไปต้มนี่เด้ทุกคนเอ้ย ใช้เวลา